ญี่ปุ่นนะร้อนนะสิ้นเดือน8โอ้ยังร้อนอยู่นะ คุณผู้ชมนะ วันนี้นะครับผมทำไมเต็มตัวอย่างนี้เพราะว่านะครับ รอบๆบ้านผมนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ดูสิครับ เขาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งหนึ่งก็ กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ดูบ้านผมสิครับ <laughs> อันนี้ต้นซากุระใต้ต้นซากุระดูสิครับโอ้โหหญ้าเต็มผมก็เป็นคนญี่ปุ่นนะ ก็เกรงใจคนอื่นบ้าน เนาะผมก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้ครับผมก็ยืมอุปกรณ์จากคุณพ่อแล้วก็ วันนี้ตัดหญ้ากัน เริ่มทำงานแล้วครับ <laughs> ร้อนนะ ร้อน มันจังเกอร์เลย <laughs> บ้านคนอื่นก็เรียบร้อยแล้วครับฝั่งนึงก็กำลังเกี่ยวข้าว อันนี้เห็นชัดเลยด้านซ้ายที่ผมด้านขวาข้างบ้าน <laughs> สิ่งแรกที่ผมต้องทำก็คืออันนี้ครับใช้ยากันยุงอันนี้ยากันยุงที่ทำให้คูนะฮะเย็นๆครับอันนี้ดีมากครับ เวลาหน้าร้อนเนาะ ดี ยากันยุงเย็น โอเคปะ อุปกรณ์พ่อ เครื่องตัดหญ้าของพ่อครับ <laughs> แล้วก็เติมน้ำมันที่นี่นะครับ โอเคครับเมื่อกี้ใส่น้ำมันแล้วเหรอ แล้วก็กดตอนนี้สวิตช์ปิ๊บ โอเค เริ่มได้แล้ว โอ้ยน่ากลัวมาก3 2 1โอ้ มะเขือเทศของเราฮิคารุちょっと待ってเดี๋ยวนะ เอ๊ะมะเขือเทศของเราอ่ะฮิคารุどうしようฮิคารุมะเขือเทศของเราผิดこれมะเขือเทศจ้าすげえไม่ごめん sorry ยาวขนาดนี้เลยเหรอคนเราอ่ะเอ๊ะごめんฮิคารุโอ้ยอันนี้แดงนะอันนี้ยังเขียวอีกโอ้ยมะเขือเทศมาถึงขนาดนี้เลยนะผมเพิ่งรู้อันนี้น่ารักจังหวานมากโอ้โตขึ้นแล้วนะไปถึงฝั่งนั้นเลยเวลาตัดหญ้าเนาะก็ต้องระวังครับบางทีตัดต้นใบที่เราตั้งใจปลูกเขานะก็เสียใจครับระวังนะครับโอเคได้วิตามินแล้วเล่นต่อนะครับแล้วคุณผู้ชมนะสำคัญมากนะคนตัดหญ้าช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะต้องใช้แบบนี้ไม้อันนี้ทีแบบนี้ตีก่อนเพราะว่านะครับน่ากลัวมากช่วงนี้ก็มีงูญี่ปุ่นก็งูเยอะเหมือนกันนะหน้าร้อนอ่ะมีงูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมีผึ้งซูซูเมะหรือว่าผึ้งอาชินากะขายาวนี่แหละฮะก็เลยอย่างนี้ก่อนที่แบบนี้ก่อนที่แบบนี้อย่านะอย่ามาหาเรานะเรากำลังไปหาคุณนะเอาอันนี้ฮะอันนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนนะครับสำคัญมากเลยแล้วก็ต้องมองรอบๆนะว่าไม่มีลำผึ้งนะอะไรอย่างนี้ครับต้องระวังอันนี้แบบเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวเนี้ยที่มืดๆอ่ะที่ฝนตกแล้วไม่เปียกอ่ะแถวเนี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีผึ้งเอ๊ะเฮ้ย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 อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นผึ้ง3ตัว ครับระวังนะครับเวลาแบบนี้ก็ ใจเย็นก่อนนะครับ ทิ้งสักพัก แล้วค่อยมาหาที่นี่ดีกว่า แล้วก็เก็บผึ้งนะครับ <laughs> โอ้ยいるよこの中。อุ้ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน ฮิโรขอพักครับ โอ้ยเห็นผึ้งเห็นผึ้งเห็นผึ้งจริงๆ คัดต่อคัดต่อ พักก่อนพักก่อน ข้าวโอ้กำลัง เต็มที่ เก็บได้แล้วมั้งครับช่วงนี้ เขียวข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ผมไม่คิดว่าอยู่ญี่ปุ่นยาวตั้งแต่ปลูกข้าวจนถึงเก็บข้าวได้ครับ <laughs> เคยดูรายการ ฉันจะเป็นชาวนาใช่ไหม เคยดูรายการว่าฉันจะเป็นชาวนา เมื่อก่อนอิจฉามากเลยนะ <laughs> โอ้ โอเคครับท่านแต่จือพึ่งนะครับใช้เวลาตอนนี้15 นาทีแล้วนะ ลามพึ่งอยู่ตอนไหนนะครับเดี๋ยวหาดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะกลับมานะตอนนี้น่าจะไปแล้ว เพราะผมเมื่อกี้ฉีดสเปรย์นิดหน่อยแล้วครับ ลองดูครับอยู่ตอนไหน ที่นี่ไม่มีใช่ไหม อุ้ยส้มมาแล้วเหรอ อุ้ย จำได้ไหมคุณผู้ชม <laughs> ส้มกำลังจะ มีเล็กๆน้อยๆอะฮะ <laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไร อ่ะ ใช่ไหม โอเค3 2 1เห็นไหม ตัวนั้นอะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย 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 ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้ว โอเคนอกจากนั้นก็ ทำส่วนเรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงครับ สะอาด ฝั่งหนึ่งก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคครับคุณผู้ชมผมเพิ่ง ได้เก็บ ลำผึ้งครับผม โหอันเนี้ยถ้าโดนเจ็บมากเลยนะ เดี๋ยวลองเปิดดูข้างในเป็นยังไง ข้างในมีน้องนะฮิคารุ ดูดิฮิคารุほら見てเฮ้ยฮาจิ หน้ามืด <laughs> หน้ามืด ผมว่านะอันนี้คือบางเงินนะ ผมว่าใช้ตัวนี้ ไม่กินไม่ใช่กินนะฮะอาจจะคนไทยบางคนกินใช่ไหมอันนี้อร่อยนะเข้าใจแล้วครับแต่ว่าผมว่าได้บังเอิญ ฮิคารุโชว์รถทำไม <laughs> ผมว่านะ ให้ผมไปตกปลานี่เอง ผมคิดว่านะ <laughs> ขั้นต่อไปผมใช้ นองผึ้งนะฮะ ตกปลาดีกว่า อุตส่าห์ผมได้มา ว่ายังไงนะครับขั้นต่อไปผมจะ เกิน 48.5 เซนหรือเปล่า โหอันนี้เก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ยังไงครับคืนนี้เลยได้เยอะปลาเนี่ย ก็ตัวนี้ครับจำได้ไหมครับคุณผู้ชมครั้งที่แล้วนะ ผมทำ น้ำบ๊วย ตัวนี้3 เดือนผ่านมาครับ ได้แล้ว ชุบ เอามาให้ดู น้ำบ๊วยนะที่ผมทำ บ๊วยมาจากบ้านนะครับติ้ง น้ำออกมาขนาดนี้แล้วนะ3 เดือนน้ำไม่ค่อยใส่อะครับเพราะว่า ผมใช้ลูกบ๊วยใส่ในตลอดแล้วครับถ้าเอาออกเร็วนะครับก็จะน้ำใส่หน่อยนะ ให้น้ำเข้มข้นนะ เวลานะเหนื่อยนะแบบเนี้ย หน้าร้อนนะ กินน้ำบ๊วย เปรี้ยวหวานนะ ดีกว่า โอ้ยน่าสนใจ3ヶ月นะฮิคารุ3 เดือนนะこれน้ำออกมาเองอันนี้ จำได้ไหมฮะ ครั้งที่แล้วนะแล้วก็ผมชอบใส่โซดาสดชื่น โอ้ กำลังดีมากเลย ดีมากเลยครับ เดลิบัส รสชาติว่ายังไง อืม อร่อย โอ้ อร่อย น้ำบ๊วยอร่อยมาก เปรี้ยวหวานกำลังดีแล้วก็ สดชื่น สดชื่นมาก เหมือนส่วนผมกับตอนนี้ก็สดชื่นแล้วนะครับแต่ผมว่า ชาวนาเนี่ย ไม่ง่าย ไม่ง่ายครับ ผมก็อยู่ญี่ปุ่นตั้งแต่ ปลูกข้าวเนาะแล้วก็จนถึง เกี่ยวข้าวได้แล้ว ผมเข้าใจขั้นตอนการทำ ข้าวเม็ดหนึ่งเนาะ คืนนี้ก็ผมก็น่าจะกินข้าวนั่นแหละข้าวสารเนาะ แต่ก็อาจจะรสชาติอีกแบบหนึ่งครับ เพราะว่าเห็นความพยายามของทุกคนนะครับ ชาวนาไม่ง่ายครับคุณผู้ชมนะบอกไว้ก่อนครับ วันนี้แค่นี้แล้วก็ โชคดีผมได้เหยื่อปลาแล้วนะครับเหยื่อปลาได้แล้วก็ ใช้อันนั้นอ่ะ ตกได้ไหมใหญ่กว่า 48.5 เซน ไปตรงนั้นก็ได้ แล้วก็แนะนำอีกที่หนึ่งก็ได้ครับนะครับรอติดตามดูรายการ WabisabiTV ครับเขายังทำงานอยู่ว่าบ๊ายบาย วิวสวยมากจะให้ดูวิว อร่อยมากอะอีกหนึ่งแก้ว ไอ้ กำลังดีいただきます。อร่อยมาก